โย่เพ <mean> ื่อวันนี้เรามาทำอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้นะเออเรื่องไอ้มอกไอ้เปิดไปไหนมาไอ้รู้ไม่รู้ไอ้เขียวไม่รู้ไอ้นั่นมันไอ้เป็นไอ้บอดไอ้แวนเออเด่กเด็กในอยากเปล่นเติมเต เรื่อค่อยๆไปต้องเลิกเองกันอะไรอันนี้เรื่องเรื่องเบลเด็กๆตื่นเต้นเด็กๆชอบใจครับได้ทุกใหม่เครื่องแต่งกายใหม่แต่คนที่ไปๆจะชอบอ้ไรไอ้เรื่องอะไรนี่เป็นอันดับที่16ปีนี้เนี่ยเรื่องในบอกเขาว่าดีๆนะข้างในเป็นอะไรเดิมนจะซื้อทุกต่างเรื่องโอเคได้ไปดู ส่วนราคาชุดนักเรียนรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนอันนี้เจ้าของร้านอันวยพรบอกว่าปีน,นี้ราคาชุดตักเรียน,รนปรับเพิ่มขึ้นปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย5%ถึง10%โดยประมาณครับเพราะเนื่องจากว่าราคาค่าขนส่งค่ะมันปรับขึ้นราคาน้ำมันราคาค่าขนส่งนะอย่างเช่นชุดนักที่จังหวัดมหาสารคาม

คือให้แบบน,นี้เลยเนอะ<อ>คือมีอันเดิมทีขายอันเดิมเป็นของตอ้อันใหม่แล้วก็ที่ราคาใหม่เหม็หนุไปดูร้านขวางขาย<อ>ที่เมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับร้านนี้เขาบอกพย,ยายามจะตรึงราคาสินค้าถึงแม้ว,ว่าที่ขายอยู่เนี่ยเป็นสินค้าใหม่นะก็คือเป็นล็อตใหม่ราคามันปรับขึ้นไปแล้วทางฝั่งของร้านเนี่ย ขายังยืนยันจะขายราคาเดิมของปีที่แล้วเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบอห้อครืองในช่วงนี้แจกอเหลือกันไปก่อนลดค่าตลาดถึง20บาทต่อชิ้นค่ะเป็นการจัดโปรโมชั่นช่วยเ่มยอายนการลด่ใ้่ายในช่วงนี้โเอจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าที่บอกว่าขึ้น5% 10%มันขึ้นแล้วมันขึ้นยกแผนนะครับขึ้นทั้งหมดเสื้อกางเกงรองเท้าขอเามันไม่้งการเียนืนื่นีนะค่าใช้จายทั้งนั้น เรียนแล้วคุณกบการเรียนแล้วยังไม่พอค่าเทมอมอะไรไหมภาคเทอมเป็นลาก er. อันุบาลโก่งหนูน้อยคนนี้อนุบาลหนึ่งกำลังจะขึ้นอนุบาลสองคนระับโอ้หอหเอากระปุออกเอสาส<อ>ิไปโรงเรียนนะแบกไปทำไมก<อ>ไมกปช่วยนะคุณแม่จ่ายค่าเทอมครับ<อ>เด็กอนุบาลจ่ายค่าเทอมเองจ่ายค่าเทอมเองเปิดกระปุกออกมาถามว่ามีอยู่เท่าไหร่ค่าเทอมเดือนหมื่นกว่าบาทมีอยู่ไค่กี่สิบบาท ขอโทษนะเพื่อนจะจะไปน้ำใจจริงๆดลยค่ะคุณผู้ชมครับที่โรงเรียนแห่งหที่ตเตนมเด็กน้อยคนนี้น้องเก็บคต้วครับเออหดูฮักเลยนักเรียนชัดแตบทาารกำหน้าที่ทางนี้ระวังแสบตด้ครับโอ้โหขันหนึง สรุไม่เยอะนะครับไม่เด็กอนุบาลนะบาทอนี้เปเก็บเงินไม่เก็บสิบบาทไม่ได้นะเนี่ยค่ะสร้างความน่ารักและเอ็นดูให้กับคุณครูอย่างมากเลยบ้านที่อำเภอเมืองพิษณุโลกคือค่าเทอมอยู่ทประมาณมากกว่าหมื่นบาทคุณพ่อคุณแม่ของน้องเกิดอะไรขึ้นนี่ไปแล้วแต่ทีเนี้ทำไมหัวคุณล้นเดี๋ยวคุยกันเรื่องค่าเทอมนะคุณผู้ชมเห็นรถต่อคิวอยากจะเอาเงินไปช่วยยังบ้างเอาเงินไปช่วยจ่ายที่สะสมมาไปช่วยจ่ายค่าเทอม ผู้ปกครองก็ต้องยอมาอนุญาตให้หอบที่วเอากระปุกอมสิทธิ์มาด้วยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าแบบนี้เป็นเรื่องดีเพราะว่าสร้างวินัยสร้างความตัางใจในการออมเงินให้กับอี่ดิขององอีกหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นชมไม่แพ้